ถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้มีจริงอ่ะช่วยส่งฉันกลับไปที่บ้านทีเถอะฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะให้ฉันเป็นอ่ะ
คุณผู้ชมคะ อาทิตย์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะที่ช่วงเรื่องราวจากใจได้นำเสนอเรื่องราวของ ในตอนหลายๆตอนที่ผ่านมานะคะได้นำเสนอเรื่องราวที่เธอประสบกับปัญหามากมายหลายอย่างแล้วแต่ละปัญหานั้นหนักๆแล้วทั้งสิ้น แต่ว่าพระเจ้าได้ช่วยกู้เธอค่ะให้ผ่านพ้นปัญหาแต่ละปัญหามาถึงวันนี้แล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงอย่างไรวันนี้ค่ะเป็นตอนสุดท้ายซึ่งคุณผู้ชมพลาดชมไม่ได้เลยนะคะ
พอ เครื่องลงที่สนามบินดอนเมืองก็นั่ง รถทัวร์ไปที่หาดใหญ่เลยไปหาเพื่อนหิวข้าวตอนนั้นก็เลยบอกเพื่อนว่าเอออยากกินส้มตำที่ไหนมีร้านส้มตำอร่อยอร่อย ก็ยังแปลกใจว่าแม่ค้าตำส้มตำเนี่ยตำไปมองไปตำไปมองไป ก็เลยทักอย่างน้องน้องน้องเป็นลูกพระเจ้านี่เขาบอกอย่างเงี้ย พี่รู้ได้ไงคะพี่เห็นไม้กางเขนอยู่บนหน้าผากของน้องอ่ะก็บอกงี้ แล้วพอพอเขาทักจบว่าน้องเป็นลูกพระเจ้าเนี่ยแค่นั้นแหละ ร้องไห้ร้องไห้ขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่ขลุ่ยเลยร้องไห้แบบเสียงดังมากแล้วก็เขาก็โทรเรียกอาจารย์ที่โบสถ์ที่คริสตจักรใจสมานที่หาดใหญ่อะค่ะมา มาอธิษฐานให้ ช่วงอธิษฐานให้ก็มีการต่อสู้พอเราง้างกำปั้นไปอะค่ะง้างเท้าไปก็แบบมันเด้งดึงอยู่อย่างเงี้ยมันมันมันกระทุ้งกลับมานะคะว่าจะต่อยหน้าศิษยาภิบาลจะต่อยหน้าผู้รับใช้อย่างเงี้ยสู้อยู่นานมากเขาก็เลยขับไล่อธิษฐานขับไล่ในนามพระเยซูออกไปวิญญาณชั่วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามว่าจะเอามันไว้ไหมบอกไม่เอาแล้วก็เลยเขาก็เลยอธิษฐานนำรับเชื่อ
รับเชื่อพระเจ้าแล้ว แต่ปัญหาและความวุ่นวายในชีวิตของเธอก็ยังไม่หมดไป
ซึ่งก็เป็นเพราะว่าอดีตที่เขารับอะไรต่อมีอะไรเข้ามาเยอะแยะนะคะแล้วก็พอมาเป็นผู้เชื่อใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจนนั้นก็ต้องการความช่วยเหลือในจุดนี้ที่จะหลุดพ้น
ไม่นาน ก็ล้มป่วยลง ร่างกายซูบผอมเหมือนคนเป็นโรคร้าย
ตอนแรกไม่รู้สาเหตุค่ะอยู่ๆก็ ผอมลงผอมลงอะค่ะ แล้วเนื้อติดกระดูกอะค่ะก็เลยบอกหมอว่าคุณหมอคะ ชีวิตนี้หนูคุ้มแล้วหนูไปมาหมดแล้วคุณหมอบอกหนูมาเถอะค่ะว่าหนูเป็นอะไรหมอบอกว่าคุณรับได้แน่นะคุณเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายแล้ว กลับไปถึงบ้านก็จำได้ว่าในห้องน้ำเนี่ยมีไฮเตอร์ขวดใหญ่อยู่ขวดหนึ่ง ปิดจมูกดื่มหมดขวดเลย สติสัมปชัญญะดับ
เมื่อรู้ตัวอีกที ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล รอบตัวมีแต่เครื่องช่วยชีวิตเต็มไปหมด
คืนวันที่สองหลังจากออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วคิดว่าไม่ได้ฝันเพราะว่ายังมองดูในนาฬิกาที่ผนังเป็นเวลาตีสองมีผู้ชายใส่ชุดขาวอะค่ะลอยมา คิดว่าเป็นเจ้าที่ของโรงพยาบาลถามในใจท่านเป็นใครพระองค์ก็ตอบพระองค์ก็ตรัสแบบช้าๆเยือกเย็นฟังแล้วอบอุ่นบอกว่า เราคือเยซูผู้ที่มาโปรดเจ้า บอกพระเยซูเหรอ เราคือผู้นั้นพระองค์บอก บอก พอพอบอกว่าเราคือผู้นั้นแล้ว น้ำตาเริ่มไหลแล้วทีนี้เพราะว่า พระเยซูเจ้าข้าช่วยลูกด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดให้โอกาสชุบชีวิตลูกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าพระองค์ช่วยลูก ถ้าช่วยชีวิตลูกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าพระองค์ช่วยลูกลูกจะยอมทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ลูกจะทำตามทุกสิ่ง ลูกจะยอม เป็นทาสรับใช้ของพระองค์ตลอดไป แล้วพระองค์ก็ตรัสแบบช้าๆเยือกเย็นฟังแล้วอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งบอกว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะไม่นำความรักมั่นคงของเราไปจากเจ้า หลังจากที่ปรากฏพระกายให้เห็นก็อาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับแบบรวดเร็วจนหมอแปลกใจอะค่ะ
ในในครั้งนั้นเนี่ย ก็มาพบหมอ ทันเวลาแล้วก็ได้รับการดูแลรักษาเชื้อราปอดอักเสบได้เร็วนะครับทำให้สามารถที่จะกำจัดเชื้อไปได้พอสมควรทำให้ อาการปอดอักเสบดีขึ้นนะครับจนกระทั่งสามารถที่จะเข้าสู่การรักษาด้วยยาต้านไวรัสได้นะครับก็เลยทำให้อาการดีขึ้น
แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ มีความเชื่อกับพระเจ้าอย่างไร ชีวิตเปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างไร โดยเฉพาะท่าทีที่ที่อยู่ในใจ
มีความเชื่อเต็มร้อยค่ะเพราะว่าขอขอพระเจ้าประทานความเชื่อให้ แล้วพระองค์ก็ให้เห็นภาพตรงนั้นว่า ตอนที่พระองค์โดนถูกดึงไม้กางเขนรถถูกทรมานสารพัดต่างๆนานาพระองค์บอกว่าพระบิดาเจ้าข้าให้อภัยเขาด้วยเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แล้วเราก็เป็นอย่างนั้นได้อะ โดยพระคุณความรักของพระองค์แล้วความรักของพระองค์ก็เข้ามาเยียวยารักษาบาดแผลในจิตใจทำให้เป็นคนที่มีจิตใจที่ ดีขึ้นมีความรู้สึกดีกับทุกคนแล้วก็ คำพูดก็เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกก็เปลี่ยน
ไม่ถึงปี พระเจ้าก็ได้รักษาพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อคุณ ร่างกายของเธอกลับมาแข็งแรงปกติอย่างไม่น่าเชื่อ
ก็ทำให้ระดับภูมิคุ้มกันหรือ ซี ดี สี่ เนี่ยสูงขึ้นนะครับจนณปัจจุบันเนี่ย สูงใกล้เคียงหรือเท่าอยู่ในระดับเท่าคนปกติเลยก็ว่าได้นะครับก็จะทำให้ ดูสุขภาพทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ดี
นอกจากพระเจ้าได้คืนสุขภาพที่สมบูรณ์ให้แก่คุณ พระองค์ยังรักษาบาดแผลในอดีตที่ฝังลึกจากการถูกกระทำที่แสนเจ็บปวดด้วย
สามารถให้อภัยที่ได้กระทำสิ่งเลวร้ายกับได้ไหม สามารถให้อภัยกับเพื่อนบ้านที่ทำลายชีวิตได้หรือเปล่าคะในวันนี้
ให้ค่ะ เต็มร้อยเลยค่ะ ตอนนี้สามารถคุยกับเขาได้ยิ้มได้ รักเขาได้ <laughs> บอกได้เลยเต็มร้อยว่า ให้ให้อภัยแล้วก็รักจริงๆรักอย่างที่พระเยซูรัก ก็เหมือนบอกว่าไม่ใช่ใจของแต่เป็นใจของพระเยซูที่แลกกันนะคะ
พระเจ้าได้ช่วยคุณ ที่จะสามารถให้อภัยตัวเองได้หรือไม่คะ
เพราะว่าภาพที่ พระเยซูจะให้เห็นภาพนั้นนะคะภาพที่หญิงล่วงประเวณีที่ที่ประชาชน จับหญิงล่วงประเวณีได้แล้วจะเอาหินเฟี้ยงอะค่ะพระองค์ตรัสกับหญิงคนนั้นว่า หญิงคนนั้นที่เป็น ภาพที่เป็นบอกว่า เราก็ไม่เอาผิดเจ้าเหมือนกัน และอย่าทำอีก ทุกครั้งที่ที่จะกลับ ที่จะคิดและทำสิ่งไม่ดีภาพนั้นจะขึ้นมาเลยให้เห็นเลยค่ะ และมีเสียงเสมอว่าอย่าทำอีก
จากในอดีตของคุณ ที่มีแต่ความเจ็บปวดและความขมขื่น มาในวันนี้พระเจ้าได้เติมเต็มชีวิตที่มีแต่สันติสุขและความชื่นบาน พระเจ้าได้ประทานคู่พระพรให้กับเธอ และทั้งคู่ก็ร่วมกันรับใช้งานของพระองค์
ก็ไม่รู้สึกรังเกียจครับ ก็มีความสุขดีครับ ความสุขที่อยู่ด้วยกันก็คือเป็นความสุขของพระเจ้า ที่เราใช้ชีวิตประจำวันแบบไม่ขัดสน คือพระเจ้าอวยพรเราดีมากๆ
เขาก็พยายามที่จะสำแดงความรักหนุนใจคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นนะครับ อันนี้ก็เห็นใจที่เขาร้อนรนในการประกาศนะครับเรื่องของพระเจ้าแล้วก็ที่จะพูดถึงเรื่องของตัวเองโดยที่ไม่ปกปิดไม่ละอาย
อยากจะขอบคุณพระเจ้าว่าอย่างไรบ้างในสิ่งทั้งหมดที่พระเจ้าได้กระทำในชีวิตของ แล้วพระเจ้าแสนดีสำหรับอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาสำหรับผู้หญิง คนบาปคนหนึ่งที่พระองค์ช่วยกู้ ก็ อยากจะร้องเพลงนี้ <laughs> ขอบพระคุณด้วยใจกตัญญูค่ะ ขอพระคุณ ด้วยใจกตัญญู ขอพระคุณ แด่องค์บริสุทธิ์ ขอพระคุณ เพราะพระองค์ประทานพระเยซู พระบุตรเดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอกลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระเยซูประทานสิ่งดี เพื่อเรา ขอบพระคุณ
ในวันนี้นะคะก็จะเห็นว่าชีวิตของ เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและก็ความสุขที่พระเจ้าได้มอบให้กับเธอจริงๆและเอาเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็จะสามารถได้รับในสิ่งเดียวกันกับที่ ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยนะคะสำหรับในช่วงเรื่องราวจากใจนะคะในอาทิตย์หน้าจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมนะคะแต่สำหรับตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ในที่สุด พระเจ้าจะช่วยปลดปล่อยคุณออกจากความทรงจำที่เจ็บปวด เมื่อคุณนึกถึงความเจ็บปวดของการทารุณกรรมทางเพศ ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยฤทธิ์อำนาจและการรักษาชำระใจของคุณ และประทานสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆ คุณจะรู้ว่าคุณเป็นอิสระและมีชีวิตใหม่ในพระองค์
พระเจ้าเดียว ยี่สิบสี่ เขตเวลาโลก การนมัสการองค์พระเยซูคริสต์ทั่วโลก กำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียว จากการนมัสการอย่างเป็นทางการ ถึงการนมัสการที่เต็มไปด้วยพลัง จากเด็กถึงผู้ใหญ่ จากครอบครัวไปถึงการรวมตัวกันบนเวที ไม่ว่าคุณจะนมัสการพระเจ้าอย่างไร ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเอ็ด เราจะเป็นหนึ่งเดียวในพระวิญญาณและความรัก เพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า